ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ไก่และก็เซลล์น้ำนะคะ ประจำกาฬสินธุ์ง่วนเชียงสาขาขอนแก่นนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราสองคนมีรถสวยๆนะคะ เป็นรถอีโคคาร์นะคะ เข้าใหม่ราคาเบาๆนะคะ มาฝากคุณลูกค้า
จะเป็นรถอะไรบ้างนั้นนะคะ ตามเราไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับคันแรกนะคะจะเป็น Mitsubishi Attrage เป็นสีดำนะคะ รถปี สิบเก้า ระบบเกียร์ออโต้นะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะมีไฟ Daylight และก็ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ ภายในตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ และก็พวงมาลัยจะมี multifunction นะคะ สะดวกสบายในการใช้งาน หน้าจอนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอ แอล อี ดี ระบบไฟฟ้ารอบคันตัวนี้นะคะจะมีแอร์แบ็กคู่ด้วยนะคะ ฝั่งคนขับและก็ฝั่งคนซ้อน ไมล์แท้ไมล์เดิมจากศูนย์นะคะ ไมล์ใช้งานน้อยมากๆนะคะ อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ เครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบสัมผัสนะคะ ใช้งานง่าย เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำล้วนนะคะ สามารถระบายความร้อนได้ดี ด้านหลังผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็ใส่ของได้เยอะนะคะ กว้างขวาง เดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์กันนะคะ
เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์
หนึ่งจุดสองนะคะ
หนึ่งจุดสองซีซี
เป็นอีโคคาร์นะคะประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับตัวนี้
ใช่ค่ะ
ด้านหน้าของเรานะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้จะมีระบบเบรก เอ บี เอส นะคะระบบเบรกสี่ล้อกันลื่นไถลนะคะ
ใช่ค่ะ
เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานให้กับคุณลูกค้าเนาะสำหรับคันนี้
ใช่ค่ะ
เครื่องยนต์ของเราใหม่มากนะคะ
ใหม่มากนะคะ
ตัวนี้ รับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีเต็มนะคะ หน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชนนะคะสำหรับคันนี้รับประกันได้เลยนะคะ
สำหรับของแถมนะคะ ทางร้านเราก็จะมีรับประกันเครื่องยนต์หนึ่งปีนะคะฟรีประกันภัยนะคะ พรบโอนทะเบียนเปลี่ยนป้ายให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ก่อนออกจะมีเปลี่ยนของเหลวให้ด้วยนะคะ เช็คน้ำมันเครื่องเช็ครถให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ
ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะคะ แต่วันนี้เราจะมาปล่อยราคาเบาๆให้กับคุณลูกค้าอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ใช้เงินดาวเพียง ห้าร้อย บาท ลูกค้าที่มีเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ผ่อนเบาๆ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทนะคะสำหรับคันนี้เนาะ คันต่อไปนะคะ
ตัวนี้นะคะจะเป็น Mitsubishi Mirage นะคะ ปี ส องพันสิบหก นะคะ สีขาว รุ่นนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดา
ใช่ค่ะ ใช้งานง่ายนะคะสำหรับผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีไฟนะคะ ไฟด้านหน้าจะเป็นไฟ
ซีนอนนะคะสำหรับคันนี้กระจังหน้าตัวนี้มาพร้อมอ่าโครเมียมนะคะ
ซีนอนค่ะ โครเมียมตัวนี้จะเป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะ ยางยางดีสี่เส้นเลยนะคะ จะมาพร้อมสเกิร์ตด้านข้างนะคะ แต่งให้รอบคันสวยงามมากๆเลยนะคะ
สำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นเก๋งห้าประตูนะคะ ด้านหลังก็ใส่ของได้เยอะเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมยางนะคะ ยางอะไหล่นะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะ
ด้านหลังตัวนี้พับได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พับเก็บได้นะคะสำหรับลูกค้าที่อ่าอยากได้แบบว่าไปเปิดท้ายขายของเนาะเหมาะมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นห้าประตูเนาะ
ใช่ค่ะ ด้านในนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ก็กว้างขวางสะดวกสบายค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ห้า สปีดค่ะ อ่า ไมล์ใช้งานอยู่ที่ แปดหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ
จะเป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำกำมะหยี่นะคะ
เดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์กันนะคะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ซีซี Eco Car นะคะ ประหยัดน้ำมันด้านหน้าก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส เช่นกันนะคะ ระบบเบรกสี่ล้อกันลื่นไถลนะคะ รถของเรานะคะ สังเกตได้เลยนะคะคานหน้าเดิมนะคะ รถหน้าเดิมทุกคันนะคะ รับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีทุกคันนะคะอ่ะแล้วราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะคันนี้
ใช่ค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะคะ น้ำมีส่วนลดให้ทันทีนะคะ อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะ ราคาคันนี้จะเหลือเพียง สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าจะได้ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
ดาวเท่าไหร่คะ
ดาวเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เนาะ
ก็ ใช่ค่ะ ฟรีดาวได้เลย
แถมทุกอย่างใช่ไหมคะประ
ใช่ค่ะ
ประกันภัยโอนทะเบียนพรบให้เรียบร้อยนะคะสำหรับรถของเรานะคะ แถมยังรับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีเนาะ
ใช่ค่ะ สองคันนี้นะคะต่างกันอยู่ที่รถ แอคทานะคะจะ
เป็นเก๋งนะคะสำหรับคันนี้เป็นเก๋งนะคะ ต่างกันอยู่ที่เกียร์ออโต้นะคะและคันนี้ก็รถปีใหม่กว่านะคะ
ใช่ค่ะ
และก็คันนี้นะคะจะเป็นเก๋งห้าประตูนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบเกียร์ธรรมดานะคะก็
จะเป็น ใช่ค่ะ
ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยใช้งานง่ายนะคะ ราคาก็เบากว่านะคะเนาะเรามีสองคันมาให้ลูกค้าเลือกนะคะสำหรับ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะ
เอกสารนะคะ
อืม
ในการออกรถก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงลูกค้ามีแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะแล้ว
ย้ำเลยนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
และก็อาชีพที่สามารถตรวจสอบได้นะคะ
อาชีพ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรค้าขายได้หมดเนาะ
รับเหมา ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ และก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะมา ติดต่อนะคะ
ใช่ค่ะ
สนใจรถนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่
ฝาก
ให้ไว้นะคะ
ใช่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งไว้เลยในช่อง YouTube นะคะ เพื่อจะได้รับโปรโมชั่นต่างๆนะคะ จะได้ทราบก่อนเพื่อน แล้วก็จะได้รถสวยๆกับทางร้านเราไปใช้งานนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ไก่กับน้ำก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ